ความน่ารักของเขาทุกคนวันนี้นะเขาเล่นสไตล์แบบว่าพี่ FC คือแบบ list เพลงให้ ขอเพลงขึ้นมาแล้วก็พร้อมกับเงินได้แล้วสองแสบทุกคนปัญหาเรื่องเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆนะไม่ว่าแต่สองแสบนี้นะจ๊ะคือแบบว่า ดูคนข้างหลังก่อนแสบ แสบพอกันแล้วไม่มีใครยอมใคร ไม่มีใครยอมใครเลยจ้ะทันกันจริงๆแล้วใดๆคนโก้เห็นลูกน่ารักไปไปโอดิโอออกมาอีกแล้ว เวลาไปปายพูดอะไร เขาจะชอบแบบ ชอบให้ปายด่าเหมือนสมัยก่อนที่พูดกับแก๊ปกับ นุกปายอ่ะเขาบอกว่าเขาชอบที่ปายด่าเขาบอกปายด่าแล้วน่ารักแล้วปายด่าแล้วเขาไม่โกรธ อย่างปายพูดอย่างเงี้ยคนโก้ยิ้มแก้มแตกอ่ะเขาว่าตัวเองอ่ะ งงมาก แล้วเห็นลูกน่ารักเขาด้วยคนอื่นพูดน่ะ มีโกรธจ้ะไปไปโอดิโอพูดน่ะ คือแบบคนโก้เห็นลูกน่ารักงงมาก เขาก็น่ารักจริงแหละเนาะ
ขวาที่ขอขึ้นมาครับไป มิตรภาพในด้อมนุกฟ้า พิษณุโลกเสียงมา ไอเสียวเอ้ย เสียวเสียงไม่ดังเลยเสียวเอ้ย ร้องเพลงนี้ช่วยกันดังๆโอเคไหม
มึงสู้มาตลอดเพื่อนเอ๋ยมึงสู้ตลอดแต่ว่าชีวิตมันสู้กลับ
มันสุขละ
มึงอยากได้ดีอยากวางกันแล้วมันก็พังสุขอยากเห็นสวย
นั่นก็โดนเลยออกจึงไม่ทิ้งไม่ไปไม่บอกว่าวันนี้ของยังไม่สวยต้นตระกูลไม่รวยมันก็คงต้องสวย เรื่องธรรมดา เพื่อนนายมึงจะไหวไม่ไหวไอ้เพื่อนนายขอแค่มึงบอกกูกูเพื่อนกันกูก็เป็นแบบมึงเชื่อกัน วันที่ชีวิตมันไม่เป็นเหมือนใจก็ไม่เป็นไรเพื่อนฉันหัวมันมึงนั่งรอตรงนั้นเดี๋ยวกูพาไปย้อมใจ วันที่ฟังมันไม่เป็นความจริงมึงอย่าเพิ่งคิดว่าไม่เหลือไรเป็นเพื่อนกันเขาเป็นกันจะเธอ บ้าเสีย
โอ้
มือนี้มือสั่นมันบอดีมันบอแฮปปี้โอเคชีวิตทางอ่านกับฟังเจมันลงมันเซ่มันลอยมือกูอ่อนจังไหนแต่บางทีมันลงกันยิงสบายคือชีวิตเคยหลายปัดของอยู่มันคงก็ละเสียปากเออ
มึงฟังกูจ้ามึงฟังกู ชีวิตมีสุขมันก็ต้องมีเศร้ามีพวงมีพาก็ต้องมีน้ำเต้าอุปสรรคมีไว้เพื่อเริ่มก็ผ่านกูจะเป็นตำนานที่กล่าวขานในวงเล่า
จะมาทำแข่งและโซดาไม่ต้องเรื่องนี้เป็นตัวแทนสัญญา ไม่มองไหนไม่ก็มองมันแต่วันนี้มาหาเด็กโชว์นี่
เพื่อนเอ้ยมึงสู้ให้ไม่ไหวไอ้เพื่อนเอ้ย
เขาจะมึงบอกกู
แค่มึงบอกกูกูเหมือนเคยกูก็เป็นเหมือนมึงคือเกา
นี่จะรู้ว่าฟ้าด้วยกัน ดูมาไม่ยอมใจ วันที่มันไม่เป็นเรื่องจริงมึงอย่าเพิ่งคิดว่าไม่เหลือใจเป็นเพื่อนกันเราเป็นกันตายแต่ชีวิตมันไม่เป็นเหมือนใจก็ไม่เป็นไรเอาใจหัวมัน ก็นั่งตา จะพูดมาไม่ยอมใจ ที่มันไม่เป็นความจริงไม่น่าไปคิดว่าไม่เหลือใครเป็นเพื่อนกันเราเป็นกันตาย มาเสียว
บัดนี้ ขอมาเมื่อกี้3 เพลงแล้ว กูไม่ได้จักบาท ลองกูก็ลองน้ำอยู่นะ
เมื่อกี้ ใครขอหมายความว่าอะไรมานะครับ มันร้องว่ายังไงนะจะร้องให้หนึ่งฮุก
ว่าแล้ว จำบ่ได้ลองบ่ได้ ว่าเธอเห็นน้องเชี่ยเบียร์มาให้มึงก็รับอย่างเดียว
เดี๋ยวจะค่อยๆไล่ร้องให้นะครับ น้องเชียร์เบียร์นี่เห็นดู ตั้งใจทำงานมากเลย แต่อะไรนะเมื่อกี้พี่เมื่อกี้แต่อะไรนะ จี อ่ะ เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมายความว่าอะไรเป็นแค่เพียงอารมณ์ ความพายอยากรู้ เรียกยังไงกับฉันช่วยบอกฉันท
เสียงปรบมือหน่อยเพลงอะไร
ี
เพลงเมื่อกี้เพลง ความหมายอะไร เพลงของสูงได้ไปแล้ว แพ้ใจ เดี๋ยวแพ้ใจ ต้องแพ้ใจ
เงินคือเหลือ300 บาทด้วยเนี่ย
มึงสิรู้ดิ
เงินเสียเงินเสียเงินเสีย
นี่คุณคิดว่าผมรักเงินใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาจะเป็นบ้าที่
เอ้า ไม่ได้รักเตี่ย
ไปลองแพ้ใจเขาก่อนไป แพ้ใจมาฮุกหนึ่งพี่ ไปถือนี่ไปน้ำถืออย่าไปถือเงิน ไปแพ้ใจ
แค่มาจังฮุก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 
รักฉันไว้ในใจเธอเหมือนเดิม ไม่อยากจะเพิ่มความรักของฉัน ที่ให้เธอไป หนทางรักของเรามันไกลแสนไกล เอ้า แพ้ใจ
เป็นบ้าติ เป็นบ้าติ เป็นบ้าติ
ไอ้บ๊อบ ไอ้เฮ้าเนี่ยมันบอกเป็นตาซังเลย แต่มัน ไปลง มึงกับลูกน่ารักออกตลอดไม่ได้นะ ไป แพ้ใจ